สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม GuardianTales นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครตู้ถัดไปที่จะเข้ามาใน Server Gobal นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละครในรอบนี้นั้นจะเป็นตัวละครที่นำมาในด้านการตีบอสซะส่วนใหญ่และเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการลดเกราะอีกฝ่ายด้วยนะครับเป็นตัวละครค่อนข้างสำคัญเลยนะครับหากใครที่ต้องการเล่นในทีมตีบอสอยู่ถ้าหากอยากรู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรและมีความสามารถยังไงบ้างนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยละกัน เรามาเริ่มกันที่ตัวละครที่หนึ่งกันก่อนเลยละกันนะครับผมตัวละครที่หนึ่งก็จะเป็นตัวของผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งนะฮะตัวละครสาย damage dealer ระยะไกลธาตุมืดที่มีความโดดเด่นในด้านการทำ damage และ debuff ศัตรูจาก skill ของ Shadow Wild ที่จะทำให้ศัตรูนั้นสามารถโดนลดเกราะได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าเรามีอาวุธประจำตัวนะครับอย่างเฟลน็อกอยู่จะสามารถลดพลังป้องกันได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดเกราะแบบติดสัญลักษณ์การโจมตีปกตินั้นจะค่อนข้างรวดเร็วและว่องไว สามารถโจมตีทะลุสิ่งกีดขวางได้ ไม่มี reload กระสุน นอกจากนี้ยังมี passive ตัวละครที่จะทำให้อีกฝ่ายนั้นโดนลดพลังโจมตีลง ห้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่ได้เป็นตัวละครที่ลงหลักในการเล่น arena แต่ถ้าหากว่าตัวเองนั้นลงในการต่อสู้ด้วยนะครับ จะทำให้พลังโจมตีของอีกฝ่ายนั้นจะลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งนอกจากนี้เองก็ยังมี passive ที่จะช่วยสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลด damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวเองทำการต่อสู้ ส่วน skill ปาร์ตี้นั้นจะเพิ่มโอกาส critical ให้กับทีมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผบ.หมวดที่หนึ่งนั้นมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวอย่างตัวของเฟลน็อกที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการทำให้ skill สองนั้นมีพลังโจมตีที่มากขึ้นและลดเกราะได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วน skill cooldown ของ skill นี้นั้นจะค่อนข้างเร็วมากพอที่จะทำให้การลดเกราะนั้นยังอยู่ได้ตลอดการต่อสู้นั่นเอง และยังเพิ่ม damage ให้กับ skill นี้ถึงอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าหากเราใช้ skill นี้โดนศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ของ Shadow Wild อยู่นะครับ จะทำให้ตัวของ skill นี้เนี่ยแรงขึ้นไปอีกกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัวละครผบ.ที่หนึ่งนั้นจะเหมาะกับการเล่นโหมดตีบอสกิลและบอสรัชเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทีมมืดระยะไกลล้วนนะครับ และยังสามารถนำไปเป็นตัวลดเกราะแบบแปดสัญลักษณ์ให้กับทีมอื่นๆได้อีกด้วย นอกจากนี้เองนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถช่วยเพิ่มโอกาส critical กับทีมได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นในการตีบอสหรือ arena ก็ตาม ส่วนในเรื่องของการเล่น arena ระยะไกลนั้นก็ยังเป็นตัวที่ช่วยลดพลังป้องกันของอีกฝ่าย แม้ตัวเองจะไม่ได้ออกการต่อสู้ด้วย แต่ถ้าหากตัวเองออกการต่อสู้เนี่ยตัวละครตัวนี้จะค่อนข้างแรงและก็ถึกอยู่พอสมควร ทำให้การเล่นในทีม arena ระยะไกลนั้นก็ถือว่าเล่นได้ง่ายอยู่พอสมควรอีกด้วยนะครับ แต่ตัวละครตัวนี้นั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีอาวุธประจำตัว เพราะถ้าหากไม่มีอาวุธประจำตัวนั้นจะทำให้ความสามารถในการเล่นเนี่ยได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ตัวละครที่สอง แอตลาส ตัวละครสาย damage dealer ระยะไกล ธาตุน้ำ เป็นหนึ่งในตัวละครสายตีบอสในตู้กาชารอบนี้ที่ดีที่สุดในการนำไปเล่นโดยเฉพาะ เนื่องจากมี damage จากการโจมตีปกติที่สูงมาก passive ของตัวละครยังช่วย boost damage การโจมตีปกติให้แรงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย และยังมี buff ที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill ที่สอง อย่าง Violation และ skill นี้นอกจากการ boost พลังโจมตีแล้ว ยังเป็น skill ที่มี damage ค่อนข้างสูงเมื่อสะสมน้ำแข็งครบ สี่ stack อีกด้วย และที่สำคัญการโจมตีปกติของแอตลาสนั้น ยังสามารถลดพลังป้องกันได้อีกฝ่ายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะแตกต่างกับการลดเกราะแบบแตะสัญลักษณ์ของผบ.หน่วยที่หนึ่งนั่นเอง แอตลาสมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวอย่าง Headhunter ที่จะช่วยเสริมการโจมตีปกติให้มี damage เสริมเพิ่มเติมอีกด้วย และยังทำให้ skill สองนั้นเมื่อมี stack น้ำแข็งครบ สี่ stack จะทำให้ damage แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แอตลาสถือเป็นตัวละครที่นำมาเล่นในโหมด content ตีบอสระยะไกลเท่านั้น เพราะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการลดเกราะอีกฝ่าย และยังเป็นตัว damage ที่รุนแรง เนื่องจากตัวละครลดเกราะในแต่ละทีมแต่ละธาตุของทีมระยะไกลนั้น ยังมีไม่ครบ ซึ่งในบางครั้งหลายๆคนก็เอาตัวละครของแอตลาสเนี่ยไปตีบอสในธาตุอื่นๆ ที่ไม่ใช่ธาตุน้ำในหลายๆสัปดาห์ด้วย และยังทำหน้าที่ได้อย่างดี เพราะว่าตัวละครตัวนี้นั้นไม่จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวก็เก่งได้ แต่ถ้าหากนำไปเล่นทีมธาตุน้ำนั้นก็ควรจะมีอาวุธประจำตัวให้กับตัวของเขาด้วยนะครับ ต่อมาตัวละครที่สามนะครับผมตัวละครของเร ตัวละครสายนักรบธาตุไฟ หนึ่งในตัวละครสายตีบอสในทีมระยะใกล้ที่มีหน้าที่เดียวกันกับแอสลาสเนื่องจากการโจมตีปกติของเรนั้นจะสามารถลดเกราะศัตรูได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังมี passive ตัวละครที่จะช่วย buff damage ให้กับตัวเองอีกด้วย เมื่อทำการ counter attack ใส่อีกฝ่ายได้นะครับ ได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วน buff ปาร์ตี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่ม critical กับทีมได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรนั้นมาพร้อมอาวุธประจำตัวอย่าง Heavenly Perfection ซึ่งอาวุธชิ้นนี้จะช่วยเสริมความสามารถในการ counter damage ให้เรนั้นแรงขึ้นไปอีก และสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับเรได้บางส่วน ตัวละครของเรนั้นเป็นตัวละครที่ไม่มีความสามารถซับซ้อนและยุ่งยาก ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายสักเท่าไหร่ เพียงแค่หัดใช้งานการเคาน์เตอร์อีกฝ่ายให้ถูกจังหวะ ก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้มี buff ที่ boost damage ได้สูง ในทีมตีบอสระยะใกล้นั้น เรเป็นตัวละครที่ใช้งานได้เกือบทุกทีม และที่สำคัญตัวละครของเรนั้นในการตีบอสไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธประจำตัวอีกด้วย สุดท้ายตัวละครที่สี่ อัศวินในอนาคต ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีอาวุธประจำตัวทั้งหมด สอง ชนิดด้วยกัน ได้แก่ปืน Cosmic Destroyer และเลื่อย Atomic Destroyer ซึ่งจะมีความแตกต่างกันในเรื่องการใช้งานอย่างสิ้นเชิง ตัวของอัศวินในอนาคตรูปแบบของปืนนั้น จะโดดเด่นในด้านการตีบอสอย่างมากในทีมไร้ธาตุ จะมีรูปแบบการโจมตีปกติที่รวดเร็วและต่อเนื่อง ลดกรอบพลังป้องกันไร้ธาตุอีกฝ่ายได้ถึง สามสิบ เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีระยะเวลาในการโหลดกระสุนอยู่บ้าง เป็นตัวละครที่สามารถ burst damage อย่างต่อเนื่องได้ค่อนข้างสูง และมี skill ปาร์ตี้ที่จะช่วยทำให้ skill damage ของทีมเนี่ยแรงขึ้น และลด cooldown skill อาวุธให้กับทีมได้อีกด้วย อาวุธประจำตัวอย่าง Cosmic Destroyer นั้นยังมีความสามารถเพิ่มเติมที่จะเกิด damage เสริมในการโจมตีปกติ และทำให้อีกฝ่ายนั้นโดนเพิ่ม cooldown skill ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นอาวุธประเภทเลื่อย ซึ่งจะมีการโดดเด่นในเรื่องของการเล่น arena โดยเฉพาะ โดยรูปแบบของการโจมตีนั้นจะสามารถกดค้างและโจมตีไว้ได้ แม้ตัวละครจะเคลื่อนที่อยู่ด้วยการกด buff skill สองก่อนนะครับ จะทำให้การไล่ล่าศัตรูนั้นค่อนข้างง่ายขึ้น นอกจากนี้ตัวของ passive นั้นยังมี debuff ในการเลือดไหลที่จะเป็น damage เสริมให้กับอัศวินในอนาคตได้อีกด้วย ส่วน skill ปาร์ตี้นั้นจะเพิ่มพลังป้องกันให้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีอะไรมาก ข้อมูลไม่เยอะนะครับผมค่อนข้างเล่นง่ายและไม่ยุ่งยากสำหรับเป็นตัวละครที่จะนำไปเล่น arena ตัวละครอัศวินในอนาคตนั้นในรูปแบบของปืนถือเป็นตัว damage ในการตีบอสที่ดีมากในปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นตัวหลักๆเลยก็ว่าได้ ทั้งมี damage ที่สูงและลดเกราะไร้ธาตุให้ทีมได้ดีนะครับ และเสริม damage จาก skill ปาร์ตี้ส่วนลด cooldown skill ให้กับตัวละครที่ควบคุมหลักของเราได้อีก ทำให้ตัวหลักของเรานั้นออก skill ได้บ่อยขึ้น และสร้างความเสียหายได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้น ส่วนในรูปแบบของเลื่อยนั้นจะเน้นในการเล่น arena เท่านั้น เนื่องจากความถึกของตัวละครจาก skill ปาร์ตี้ความคล่องตัวของตัวละครนั้นค่อนข้างที่จะมากควบคุมง่ายเล่นได้ไม่ยาก และอีกฝ่ายได้อย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงนี้นั้นก็ไม่ค่อยเห็นมีคนนำมาเล่นแล้วนะครับผมอ่ะอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ จึงไม่ค่อยแนะนำในการเปิดหาเลื่อยนำมาเล่นสักเท่าไหร่แล้วนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเปิดกาชาครั้งถัดไปนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยผมก็มองว่าสำหรับทีมในการตีบอสหากใครต้องการเล่นนั้น ก็เป็นตัวละครที่ควรจะเปิดทุกตัวเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะดองเพชรไว้ก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย GuardianTales นั้นเข้าใกล้ที่จะเปิดใน World สิบแปด เต็มทีแล้ว เราอาจจะได้เห็นตัวละครใหม่ๆจากเนื้อเรื่องของ World สิบแปด ที่อาจจะมีความสามารถค่อนข้างสูงนะครับ อย่างตัวละครสองตัวที่คาดการไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของกันดั้มนะครับผมที่มาจาก World สิบเจ็ด ที่เจ้าหญิงคีอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นตัวของเคเดนที่อาจจะเป็นบอสในรอบนี้ด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวแอดก็คงจะไม่เปิดนั่นแหละนะครับ ก็คงจะต้องเก็บเพชรไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค้อนเขียวจากร้านค้านั้นก็ค่อนข้างมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ยังไงนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นและเป็นกำลังใจให้กับ Level ไฟว์ ในการทำคลิปใหม่ๆได้นะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคน